ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mini World กันนะทุกคน มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์เพื่อนนะทุกคน ก็คือเรามารีวิวเซิร์ฟให้กับเพื่อนเรานะ ต้องหากุญแจถึงจะสามารถออกไปจากเซิร์ฟนี้ได้นะทุกคน มันอาจจะ lag ๆแล้วก็กระตุกนิดหน่อยไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ช่วงนี้เราก็จะพยายามหาเซิร์ฟอื่นมาเล่นบ้างนะทุกคน เล่นเซิร์ฟตัวเองเราก็เบื่อนะ อันนี้เราตามหากุญแจนะทุกคน คือจริงๆก็แบบ ปวดหัวเหมือนกันนะ เออไม่ได้ปวดหัวกันหากุญแจนะทุกคน ปวดหัวกับที่ว่าแบบ แต่ละอย่างก็คือกุมขมับนะทุกคน ไล่เปิดแต่ละกล่อง ต้องดูว่าเปิดไหน ไม่ ต้องดูว่ากล่องไหนเปิดแล้ว ไม่เปิดแล้วนะ คือมันสับสนนิดๆนะทุกคน แต่มันก็ได้อยู่นะ เออ อันนี้ตัวละครเพื่อนเรานะทุกคน อันนี้คือ กล่องเปล่ากุญแจ นี่คือ อ้อ อาหารนั่นเอง สมูทตี้เอามาหนึ่งอันนะ และนี่ก็คือตัวละครของเรานั่นเอง อันนั้นเปิดไปแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค นี่มีกุญแจ ว่างเปล่า ว่างเปล่า กุญแจ ว่างเปล่า <laughs> ไม่ใช่กุญแจ คือมันก็จะต้องสุ่มเอาอะทุกคนว่า เอ้ย กล่องไหนมีกุญแจ กล่องไหนว่างเปล่า กุญแจ แบบนี้ของเพื่อนเรายังเป็นแบบทดลองอยู่นะทุกคน แต่ก็มารีวิวให้คงไม่เสียหายเนาะ แล้วก็ไม่มีอะไร โอ้ยลืมปิดประตู มันก็จะแหลกๆแล้วก็กระตุกนิดๆนะทุกคน คือเป็นที่เซิร์ฟนั่นแหละ ประตูมีทั้งหมด10บาน แต่ที่เรานับดูกุญแจมีทั้งหมด15คืองงเหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือปวดใจสุดก็คือเราเปิดแบบ โอ้ย คืออะไรเนี่ย คือถ้ากุญแจเดายากขนาดนี้ก็คือปวดใจนะทุกคนแบบนี้ ก็ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็ต้องปิดประตูนะทุกคน แล้วก็มาดูห้องนี้กันนะ โอ้ ห้องน้ำเหมือนกันนั่นแหละทุกคน อุ้ยหลบหน่อยอย่าปิดประตู ขอโทษครับ ขอโทษนะ โอเค อ๋อ แล้วเราจะเอายังไง โอ้ย ปวดใจ อันนี้คือ ทุกคนคิดว่ามันคือใครเอ่ย จริงๆมันก็คือแมปโรงเรียนนั่นแหละทุกคน ก็คือสาวฆาตกรนั่นแหละนะทุกคน มันเป็นแมปโรงเรียนเกี่ยวกับสาวฆาตกรคนหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดเพื่อนบอกว่ามันคือเกมไอ ยาเนซิมูเลเตอร์นะ แบบที่แมปที่เพื่อนสร้าง แต่เราว่ามันก็คือโรงเรียนนั่นแหละทุกคน แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรนะ ถ้าใครรู้ว่ามันคือเกมอะไรก็ช่วยบอกเราหน่อยนะ กุญแจเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค ได้เวลาเปิดประตูออกไปนะ เราก็เหลือกุญแจอีกหนึ่งดอก โอเค เราถือว่าเราชนะเป็นในที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ ก็บ๊ายบายนะทุกคน